สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้มาชมตะกร้อด้วยกันครับสุวรรณภูมิกำลังซ้อมอย่างหนักเลยครับ เพื่อที่จะไปบอลโลกครับ นี่ครับตะกร้อทีมสุวรรณภูมิหมายเลข22เตรียมพร้อมแล้ว มาดูกันนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนทีมนะครับ เริ่มต้นกัน สนุกครับแต่ละคู่ ระดับแชมป์ทั้งนั้นครับ กีฬาระดับประเทศทั้งนั้นเลยครับที่ลงมาอดีตนะครับอดีตทีมชาติ ไม่ว่าเป็นตะกร้อเป็นฟุตบอลนะครับมาอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับตอนนี้ อันนี้กำลังซ้อมกันนี่ที่นั่งรออยู่นี่ก็ เพื่อจะลงเล่นแล้วครับนี่ครับ สวัสดีครับ
ครับผมคนแพ้ครับมันก็ต้องอยู่โดนๆแน่มันก็พักผ่อนโดนๆคนแพ้ครับ
โอเคนี่ครับเดี๋ยวมาใหม่ครับแก้มือใหม่ได้ครับนี่ FC หมายเลข15เรากำลังนั่งพักผ่อนครับเอาแรง
คนบ่ยอมรับเจ้าของไอ้คนแพ้บ่ยอมแพ้แพ้แต่ลงตะกร้อคนบ่แพ้ครับ
นี่อาจารย์ยังไม่ยอมลงครับนี่โอ้ยังไม่ยอมลง นี่ยังไม่เปลี่ยนชุดเลยครับเนี่ย ตั้งนานละ
ไม่อยากลงไปเป็นภาระเขาครับ
นี่ยังไม่ยอมลงครับนี่โอ้โหอาจารย์ยังไม่ยอมลงเลย เดี๋ยวมาดูตะกร้อต่อไปครับทีมนี้สุดยอด นี่กำลังบอมกันครับนี่บรรยากาศครับบรรยากาศ มาดูกันครับ จับตามหมายเลข22ให้ดีนะครับมือเสิร์ฟ โอ้โหไปแล้วครับโอ้โหสุดยอด
โอ้ยทรมานคนแก่
โอ้โหไปแล้วครับนี่ โอ้โห ออกครับ ลงแรงไม่ได้เนี่ยครับ
ไปไม่รับไม่ลา
ออกครับ
2-3เปลี่ยนเสิร์ฟ 2-3เปลี่ยน
ไปเลย อันเดียวมันก็ได้มันแนวที่นี่ล่ะ
4-2เปลี่ยนเสิร์ฟ
ตามหัวนี่บ่ได้งามเลยที่ว่ามันลงก็เอา
4-2
โอ้บล็อกหัก
5-2
แรง เครื่องยังไม่ร้อนครับเครื่องยังไม่ร้อนเดี๋ยวไปดูจับตาดูอาจารย์ให้ดีๆครับ
เอาเข้าเรือนจำแล้วกลับไปดูลูก
นี่แหละ
3-5เปลี่ยนเสิร์ฟ
ส่งมาอย่างเดียวเดี๋ยวอาจารย์จัดการ
มันลงพอเป๊ะแล้วออกมานับแต้มหน่อยนี่
3-5เสิร์ฟ
ใส่เลย เอาไหม
โอ้โหเกือบแล้ว
4-5
โอ้โหเกือบแล้วอาจารย์เมื่อกี้เนี่ย นิดเดียวโอ้โห
ยาวไปเหยียบใส่มือสามเลย
แล้วก็เข้าลานครับ
ไปเหยียบใส่มือสาม
4-5
เอาครับโอ้ย
หัวเลย
โอ้โหยังอยู่ครับ มาหน้าเน็ต โคก
ไป
ยังอยู่ครับโอ้โหฝีมือครับ อ๋อครับ
5-5
อย่าเฮ็ดควาย
นี่เรากำลังนั่งคอยกันอยู่นะครับ
หัวข้างพี่นะ เฮ็ดแห้งๆเลย
5-5เสิร์ฟ
อุ้ยโอ้ส่งเองเลยโอ้โห ถีบไป ถีบไป
เสิร์ฟต่อ
เฮ้ยไปแล้วครับมา หน้าเน็ตเบาๆปุ๊บโอ้บล็อกได้ครับ โอ้เรียบร้อย
7-5เสิร์ฟต่อ 7-5ครับ
นั่นไงมันก็สวยหมดแล้ว
โอ้งงครับงงกำลังงงอยู่ครับหมายเลข66งงครับเนี่ย
6-7 เปลี่ยนเสิร์ฟ
ยืนงงเลยครับ มา นี่งงครับ
6-7เปลี่ยนเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ้โหมาบอกกลับมาครับหน้าเน็ตทีบโอ้โหแน่นอนจริง ปึ๊บโอ้ยออกแล้วโอ้ไม่ทันครับเสียดาย
8-6เปลี่ยนเสิร์ฟ
แต่ก็เข้าน้ำครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ8-6
นั่นดิก็สวยแล้วดิพูดอะ
ปึ๊บโอ้โหโอ้ยไป สปีดไม่ออก
8เปลี่ยนเสิร์ฟ
นั่นล่ะโอเคเลย
7-8เสิร์ฟ
ทิปโอ้ยไม่เอาโอ้ถีบไม่ถูก
8-8 8-8
นี่กำลังนั่งคอยครับชุดนี้ครับเสื้อสวย
9-8 เอ็ดนี่
โอ้ยแพ้พระยีลิง
จับไปเลย
โอ้ สวยสวยสวย
มึงเตะลงตรงนู้นเขาไม่มีปัญญารับแล้วไอ้สันดานเลย ลงไปตรงนู้นเขาไม่มีปัญญา
ต่อว่าใหญ่ต่อว่าใหญ่แล้วนี่มาเลย ต่อว่าฝั่งตรงข้ามใหญ่แล้ว เตะออกนอกสนามไกลครับ ทีเด็ดสุดยอดเลย
มึงลงไปนี่เขาไม่มีปัญญารับแล้ว
อ้าว มาครับอ๋อปึ๊บโอ้ย
อันเถื่อเต็มมันจะไปหาหมดเจ้า
ปาดลุยแล้วนั่นเนี่ย ปาดผมรออยู่นี่แล้วเหมือนเราเห็นอยู่ ปาดลุยเลย
โอ้ไม่เข้าทั้งคู่แล้ว
จังหวะเสียแล้ว
ไปเลย
โอ้ยถีบไม่ไปครับเสียดาย โอ้ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึง
เอาพี่โอ้ยใครเอาหินไป พี่เอาหินพาไปดิ
ว่าไงตะกร้อเขามาก่อนนะครับ
เปล่า
เอาตามสูตรคนเสียว
นั่นละตั้งแบบนั้นละ โอ้ยแบบนี้คือว่า
รถจับไปเลยเด้อ
โอ้โหออกไปไกลแล้ว
แค่ของแค่ เอาคนเสียหาลูกว่าหันเนาะไกล
เอาแล้วเปลี่ยนเคียงเปลี่ยนคู่ใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปครับผมมา นักกีฬามาพร้อมหลายท่านแล้วครับนั่งรอ เอามานี่ครับนี่เสื้อสีฟ้าสวยๆดูดิกัปตัน อ้าวอานนท์ นนท์ เต็มที่แล้ววันนี้โอ้โหกัปตันลงมาเองแล้ววันนี้ใส่เสื้อสดใสด้วยสวย ของทีมสุวรรณภูมิมาแล้วหมายเลข7จับดูตาตาดูดีครับ มือเสิร์ฟตะกร้อของทีมสุวรรณภูมิ นี่ครับเสื้อสีฟ้าสดใสกำลัง warm up อยู่ครับ อุ่นเครื่องนิดนึงครับนี่ มาแล้วรับมืออ้าว 0-0 ครับ เริ่มต้นหมายเลข7เสิร์ฟตะกร้อทีมสุวรรณภูมิ โอ้โห โอ้ลงเส้นครับ นี่ โอ้โหบล็อกได้ครับโอ้สุดยอดครับแต้มเดินครับ นี่ โอ้โหสวยอีกแล้วครับ ลูกนี้สวยมากลูกสูตร
กันนาดบ่นับมันก็เข้าเลยจังซั่นล่ะ
แต่เป็นลูกสูตรแล้วครับตรงนี้สวยงาม
บ่ได้แซมก็เรียกเอาเลย สันดาน
โอ้ยไม่ขึ้นครับ บล็อกไม่ขึ้นครับ
เตะขี้เกลืออะไรแค่นี้ โอ้ยมึงน่ะโม้ตลอดปี
นี่
ไหนว่าเตะสลึงเดียวแล้วแค่นี้ยังไม่ได้
โอ้โหสวยสวยสวยมา ทีมสุวรรณภูมินำไปแล้วครับตอนนี้
ตาก็คางเหลียงแล้ววันนี้
เอาแล้วไม่ตายก็คางเหลือง ตันบอกมา เอาแล้วครับแชมป์จะอยู่ได้ไม่ได้ โอ้ยไม่ทันครับ คุณอานนท์รับไม่ทันครับ
ทีมพี่เดีย กันเรียนออก 4-3 ผมไม่โกงนะผมสบายใจได้เลย
เอาวันนั้นเลย ออก
4-4 ก็แบกน้ำหนักโดดเนาะ บ่บางนั่นว่ามาเจอแบกน้ำหนักคน
โอ้ยผู้ตั้ง
มาแล้วเด้
ตั้งไอ้ผู้ตั้ง
เออ
เรียกว่าบ่กระจายคนเล่นเป็น คือนี่มันต้องแยก ปฏิมวน ไปกีฬาสีไม่ให้ยืมกันเลย เฮ็ดจังได๋ล่ะมันมาจัง
เขาเห็นเขาก็อยากลงน้ำเด่นนี่เขาก็ย่างออก
สิไปลอย
โอ้โหได้โอ้สุดยอดสวยครับนี่กลับไปโอ้เรียบร้อยครับโอ้โหสวย
มาเห็นก็ดาบได้ก็เลือกเอาอีก อยากลงน้ำอีก
บอกมานาน
อ้าวไม่เข้า จังหวะนิดเดียวครับไม่เข้าป่า
ยิบไปยังแก้วไปยังแก้ว
โอ้ยไม่ขึ้นครับ
โอ้ยห้าแต่ลูก
นักกีฬามาอีกท่านแล้วครับนี่เสื้อสีส้ม โอ้โหไม่รับได้ครับมาบล็อก โอ้ยไม่ข้าม เสียดาย
สบายใจ
โอ้ย
โอ้ไผ่เกินลูกไผ่ลูกหัน
ครับมาเริ่มต่อใหม่ครับมันก็คู่ออกนอกสนามไปครับมาโอ้โหปั่นกันเต็มที่แล้วคู่นี้สนุกระดับแชมป์ทั้งนั้นครับนี่ ปึ๊บโอ้โหเกี่ยวแล้วไม่ติด โอ้ยหลงโอ้โห โอ้โหไม่ข้ามครับ โอ้ยโอ้ยโดนหน้าไปเดียว ลงครับ อุ้ยโอ้โหลูกนี้
มองไม่เฉยๆเนี่ยไม่ต้องมองเลยตะกร้อเห็นไหมมองแค่นี้อาจารย์ได้แต้ม ก็บอกอาจารย์หลายรอบเลยอาจารย์ไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้นหรอกไป
เกี่ยวไม่ติดครับ
เขาอ่อนกว่าเพื่อคำเล่นมันสิว่าอีกละเรียนบ่ลงเขาอ่อนกว่าเพื่อคำเล่น ทำนองมัน
แว่นไม่ต้องเสิร์ฟมานี่นะผมมองไม่เห็น
แค่
เกม
ทีมเก่าเตรียมตัวใครทีมต่อไป
เปิด
เอา0-0
นับเลยนับ
นับอะไรยกไปแม่นับ ไปตีนับไปยืน
คู่ต่อไปครับมา ไม่มีวอร์มมาเริ่มต้น0-0เลยอ้าว โอ้แชมป์ยังอยู่ครับออก โอ้โหเกี่ยวไม่ติดครับ
เข้าดิ3-1อะไรดอก ยังมั่วยังมั่วพี่ใจเย็น
โอ้โห <laughs> โอ้ทีเปี้ยงเลย นี่มาดูลูกสวยๆครับ
ออกครับตอนนี้เงี้ยยาวให้
ออกที่ไหนนะครับไม่ออกนะ
โอ้
หยอดชาวบ้านเขาเป็นไง6-3 5-3 5-3 6-3
โอ้ย โอ้
พูดอะไร
<laughs> ลง <laughs> คุยน่าดูแล้ว คุยข่มตัวสู้น่าดูแล้ว
มาดักผิดทางเนาะ
ดักผิดทางเอาใหม่ 0-0 มาแล้วปึ๊บ หน้าเน็ต ออกครับ เอาละครับ โอ้ออก ข้ามครับ เฮ้ยโอ้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อแล้วลูกนี้ โอ้โห เข้าทางบอลมาดิโอ้โห เฮ้ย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  โอ้โหยังอยู่ครับ โอ้ ยังอยู่ครับ โอ้ลงเส้น โอ้ย ลงครับโอ้
เขาเข่าเมื่อแล้วที่มึงเข่า ที่มึงเข่า
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีนี้ชนะไปเหมือนเดิม เออ
เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อนยังบ่เกมเฮ้
นี่นักกีฬาเพียบแล้ววันนี้
เจ้าเป็นหยังอยู่นี่ เขาตัวบักสุก เขาตัวบักสุกซื่อๆบักขาดสันดานนะก็อยากเข่าเลย เขาตัวบักสุกซื่อๆ
4-3
สบายใจ
โอ้
เบา
คนเดียวไม่ต้องไปฟังคนอื่น
ปากเกี่ยวยังไม่ เออ อ๋อ
สะใจสะใจ เราต้องเคลียร์ฟังนี่มันยังไง ที่มันซอย โอ้สลัด หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เขาต้อง
โอ้ สวยครับโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับสนุกคู่นี้สนุกครับ
สูงมึงบ่ทันได้เข้า